ตกแฮงคักพุ่นน่ะ พวกนั้นลงโพโพเป็นก้อน คือจั่งก้อนอ่าโฟมบ้านเรานี่ล่ะ ตกลงมาขาวถีบเลย ตกแฮงคัก เบิ่งเพิ่น ลงเวินเวินเวิน เต็มทีบเลย ว่าแต่จะสิแดดยามใดก็บ่แดดจักเที่ยตกซุมื้อซุมื้อโลด เมื่อวานก็ตกมื้อนี้ก็ตกแต่มันบ่แม่นหิมะแต่มันเป็นก้อนคือก้อนน้ำแข็งก้อนโฟมบ้านเรานั่นแหมก้อนเป็นก้อนโฟมแหม ตกลงมา อาทิตย์หน้าเขาว่าสิเขาเจ้าสิเลาะพากันว่ายน้ำน้ำเย็นเย็นน่ะเขาเจ้าสินี่จักสิได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเด้อคันสิเป็นแบบนี้ จักสิพากันได้เฮ็ดได้ลอยบ่ได้ลอยน้อเนาะ พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะลงเวอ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 คักแท้เด้ <laughs> ลงแรงคัก เข้ามาบ้านมาเฮ็ดอันนี้ต่อ สิมาเฮ็ดอัน อันห่ออ่า ห่อปอเปี๊ยะ เตรียมเคียงไว้ละ สิห่อสิเฮ็ดห่อสิเฮ็ดปอเปี๊ยะสิผัดเส้นเตรียมเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งเลยจ้ะมาเบิ่งได้เลยจ้ะเตรียมตัวเฮ็ดเรียบร้อย หมูลงไป หมูลงไป เข้าบ้านมาก็มาเฮ็ดนี่ไว้เฮ็ดไว้แต่กินจักหน่อย จักหน่อยมันสิบ่อันนี้ สิบ่ได้เฮ็ด สิได้ไปหาตกปลา ก็เลยเฮ็ดอันนี้ไว้ก่อนห่อไว้ ยามอยากก็เอาออกมาทอดกินใส่ตู้แข็งไว้ ผัด หน่อย เอาเครื่องปรุงลงเลยคราวนี้ เอาของที่เราชอบลงก่อน ไปสัก อันนี้น้ำตาลเราก็ต้องใส่น้ำตาลสักหน่อยใส่น้ำตาล ถ้าขาดสิ่งนี้ไป ใครๆก็จะว่า มันขาดอะไรสักอย่าง ใส่ลงไปอีกสักหน่อย คนให้เข้าเข้ากัน ผัด ผัดไส้ปอเปี๊ยะ ผัดไส้ปอเปี๊ยะเรา ใส่ หัวผักกาด ลงไป หัว แครอทหัวแคโป๊หัวแครอทลงไป คนให้เข้ากัน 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 เดี๋ยวใส่วุ้นเส้น ผัดนี้แป๊บนึงเดี๋ยวใส่วุ้นเส้นลงไป ผัดนี้ให้เข้ากันก่อน วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นลงไป คนให้เข้ากัน ผัดให้เข้ากันค่ะ น่ากินไหมคะ ใส่นี้ลงสักหน่อยไหม ถึงจะอร่อย แต่ได้ใจเย็นๆ กินอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ เป็นจังไดจ้ะน่ากินบ่จ้ะ อืม เดี๋ยวเอาไปให้มันเย็นสักหน่อยเดี๋ยวค่อยมาห่อนะคะเดี๋ยวให้เย็นๆแป๊บหนึ่งให้เย็นๆแล้วก็จะมาห่อที่ผัดเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวเย็นๆแล้วก็จะมาห่อรอแป๊บหนึ่งจ้ะรอให้เย็นก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวห่อมาเดี๋ยวมาดูห่อกันจ้ะสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะให้มันเย็นแล้วค่อยมานี่ค่อยมาห่อจ้ะ เตรียมห่อได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ เย็นแล้วเย็นแล้วห่อมาห่อกันมาเบิ่งห่อวิไลที่ห่อกันจ้ะ สุดยอด นี่ค่ะ ห่ออันยายสวยบ่เอาห่อใหญ่เอาห่อน้อยๆ ห่อน้อยๆพอดีห่อ บ่ต้องเอาห่อใหญ่ เฮ็ดซ่า เฮ็ดซ่าอยู่กันเฮ็ดหังเฮ็ดห่อน้อยๆบ่ต้องเฮ็ดห่อใหญ่ เฮ็ดซ่าๆบ่ต้องเฮ็ดเร็ว เฮ็ดห่อติดเดียวบ่เฮ็ดห่อใหญ่เฮ็ดห่อน้อยๆ
Hello friends, this is Cherry Yang from Henan Battery Machinery Company.
เฮ็ดห่อน้อยๆบ่ต้องเฮ็ดห่อใหญ่อันนี้มันขาดอันที่แรกๆมันขาดมันสิขาด
This model
มันอันแผ่นเทิงมันขาด
The cone diameter is nine hundred millimeters and its capacity
แผ่นเทิงมันขาด
fifty to ninety ton per hour. The cone crusher, the main structure is the eccentric shaft.
แผ่นเทิงมันสิขาดเพราะว่ามันถือกันน้ำแข็งโดนๆแล้วมันสิเปื่อย
Working. The cone
ก็เลยห่อบ่ได้ นี่ค่ะห่อแรกจ้ะ ห่อแรก สวยไหมคะสวยบ่ ห่อไปเรื่อยๆ ห่อไปจะได้ประมาณจัก มันได้ประมาณเกือบร้อยห่อพุ่นนะซ้ำนี่เพราะมันเฮ็ดห่อน้อยคันแม่นเฮ็ดห่อใหญ่ก็ประมาณสี่สิบห่อ สี่สิบห่อห้าสิบห่อ มันห่อน้อยก็ต้องได้หลายเฮ็ดน้อยๆก็ได้ต้องได้หลาย สิเฮ็ดตำแจ่วพร้อมยายเฮ็ดตำแจ่วพร้อมมื้อนี้มื้ออยู่บ้านว่างๆก็เลยเฮ็ดไว้แต่กิน ใครก็อยู่บ้านซื่อๆบ่ถ้าฮ้อนหน้าร้อนมันสิบ่มีเวลาเฮ็ดนะจ๊ะ ก็เลยเฮ็ดไปไว้ เฮ็ดไว้แต่กินยามอยากเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ยามอยากก็ คนออกมาใส่มันคนออกมาทอด คันผู้ใดบ่มักทอดก็เอาเข้าเตาอบก็ได้จ้ะ เฮ็ดกินซื่อๆ
Vi befinner oss i landet Japan
เฮ็ดบ่ได้ให้ บ่ได้สอนหมู่ดอกเฮ็ดเจ้าของกินนี่ล่ะเฮ็ดให้
och klockan är fjorton trettiosex lokal tid, fredagen den elfte mars tjugohundraelva.
กินเฮ็ดไปแล้วก็นี่ซื่อๆ
Ungefär sjuttio kilometer ute till havs vaknar en jordbävning till liv.
คันมาอยู่พี้แล้ว ต้องเก่งซุคนจ้ะ
En jordbävning som mätte mellan nio komma noll och nio komma ett på Richterskalan.
มีแต่ผู้เก่งๆ คันมาถึงพี้แล้วต้องเก่งซุคน
Den här jordbävningen
เฮ็ดเป็นหมดซุคนคันได้เกิดว่าขึ้นมาอยู่เมืองนอกเป็นเมียฝรั่ง
är den kraftigaste jordbävningen någonsin i landets historia
แล้ว ต้องเฮ็ดกินเป็นหมดซุคน
sedan mätningarna började i början av nittonhundratalet. En tsunami bildas och börjar röra sig in mot landet med en hastighet av sjuhundra kilometer i timmen.
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็สิ เฮ็ดเก่งดอกแต่ละ คนก็สิเฮ็ดสู่ผัว มันกินดอกฝีมือ ไผฝีมือมัน ยายสวยก็เฮ็ดสู่ ผู้ละสามียายสวยกิน
Ute vid kusten är staden Ogawa låg kärnkraftverket
<laughs> แซ่บบ่แซ่บก็จ่มก็ก็ญ้องว่า แซ่บคักดอกคันว่าแต่เมียเฮ็ดให้กินนะ
Fukushima. Ett av de största kärnkraftverken
แซ่บหลายเค็มปานใดก็ว่าบ่เค็มแซ่บ
i världen och har varit i drift sedan nittonhundrasjuttioett.
Jordbävningen slog ut det allmänna elnätet
ลงทุนเฮ็ดห่อ อั่นเฮ็ดเอา อั่น แผ่นใหญ่ใหญ่มันก็เฮ็ดแล้วไว ยายสวยว่าเฮ็ดอันน้อยน้อย
Kärnreaktor fyra, fem och sex
เพราะ กินบ่เบิดก็สิบ่ได้เสียหลาย
rutinkontroller och var inte
ส่วนมากก็สิกินแค่ผู้ละ
tillfället.
สองสามอัน
I och med strömavbrottet så startade
คันอันใหญ่ก็สิสองอันน่ะก็แล้วล่ะ คันเราเฮ็ดอันน้อยน้อยก็สามอันสี่อันก็พอดีท้อง
i kärnreaktorerna kunde fortsätta att kylas.
พอดีอิ่ม
Och än så länge så var allt under kontroll. Kärnkraftverket hade klarat av jordbävningen, men cirka femtio minuter senare,
อยู่นี่นะเขาเจ้ามีครบ ซุอย่างซื้อหาซื้อง่ายพร้อม คันอยู่บ้าน อยู่บ้านยังหาซื้อยากกว่าอยู่นี่แหมจ้ะ พวกจั่งซี้นะ
Fukushima var byggt med tsunamibarriärer för att kunna stå emot
แนวอันติดนี่ ผู้ใดมักอันนี้ง่ายก็เอาไข่ก็ได้
vågor på
ยายสวยบ่ได้ซื้อไข่มายายสวยก็เลยเอาแป้ง
Den första vågen som kom var mellan fyra till fem meter hög och orsakade ingen skada på anläggningen.
เอาแป้ง ติด เอา ยายสวยเอาแป้งติดเอา
Men bara knappt tio minuter senare så kommer
แป้งเรา แป้งเฮ็ดกับข้าวเรานี่ล่ะ
den andra vågen.
เฮ็ด
En fjorton meter hög tsunami sveper över kärnkraftverket och all elektrisk utrustning
ผู้บางคน แบบคันมีไข่ก็เอาไข่ติดเอาก็ได้ เอา ไข่ติดจั่งซี้นะ ก็สิ ก็สิง่าย
på marknivå översvämmas. De dieseldrivna reservgeneratorerna slås ut, havsvattenpumparna översvämmas och vattnet letar sig in i källare och byggnader.
อยู่ บ้านซื่อซื่อก็เฮ็ดไป
Fem av de sex reaktorerna förlorar ström och utan strömmen så kan inte vattenpumparna ge ett jämnt flöde av kallt vatten för att kyla ner reaktorernas heta kärnor. Och utan regelbunden kylning så är en härdsmälta oundviklig. En härdsmälta bildas när det utvecklas mer värme än vad som kyls bort av kylsystemet och det skapas en oåterkallelig kollaps i ett stort system.
ใกล้จะแล้วได้หลาย ห่อแล้วจ้า ห่อปอ เปี๊ยะ กินแล้วก็ห่อง่าย
När temperaturen stiger för mycket och för snabbt inne i en reaktor så försvinner det mer vatten än vad som hinner pumpas in.
ห่อคันมันร้อน หลายคันมัน ร้อน คันมันร้อนแล้วห่อมันสิแตก มันสิเหี่ยมันสิออกแล้วมันสิแตก คันเราเฮ็ดให้เย็นเย็นนี่มันก็สิห่อได้ง่าย
Vid nitton trettio blir kärnan inuti reaktor ett exponerad ovanför vattenytan och temperaturen stiger med en rasande fart.
ก็ สิห่อสำบาย
Vid tjugoett noll noll utfärdas en evakueringsorder av regeringen till personer som befinner sig inom tre kilometer från Fukushima.
เวลาเรา ฮอดคันมันช้าเราย้าน ย้านอันนี้มันแห้งย้าน ย้านห่ออันนี้มัน แห้งย้านแผ่น มันแห้งเราต้องเอาผ้า เอาผ้า เอาผ้าเนี่ยจุ่มน้ำปิดไว้เพราะว่า
De människor som befinner sig inom en radie av tio kilometer meddelas att de än så länge kan stanna kvar i sina hem och leva på som normalt.
เราเฮ็ดช้า คันเราเฮ็ดช้า คันเราเฮ็ดหัดมาเฮ็ดใหม่น่ะ เรา เราเฮ็ดสิเฮ็ดช้า แผ่นมันสิแห้ง เราต้อง เราต้อง
Under den andra dagen så fortsätter trycket och temperaturen att öka inom reaktorer.
เอาผ้าชุบน้ำ ปกไว้
I kärnkraftverket.
เพิ่น เฮ็ดเป็นอยู่ดอกว่าแต่ยายน้อยก็เว้าให้ฟังแต่ยายน้อยเฮ็ดจั่งซี้คันยายน้อยเฮ็ดมาบ่ทันเพราะว่ายายน้อยแต่กี้ยาย
Man bestämmer sig för att lätta på trycket genom att släppa ut ånga genom reaktorerna. Ångan som släpps ut var farlig
อั่น ยายสวยเลาเฮ็ดเป็นใหม่ใหม่เนาะยายก็สิ
och de anställda på Fukushima exponerades av höga doser
อ่า ค่อย เฮ็ดไป ผ้าปิดไว้
av radioaktivitet.
เพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ด ไวเพิ่นได้ผู้บางคนเพิ่
Vid det här laget så var man dock medveten om
นเฮ็ดเป็นแล้วเพิ่นก็เฮ็ดไวแป๊บเดียว ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเพิ่นห่องามงามงามดอก
att det redan var för sent.
ยายยายสวยนี่ก็สิห่อขี้หลายหลาย
Reaktorns kärna hade redan smält och låg botten inuti reaktorn
ห่อ ห่อบ่ได้เฮ็ดขายคือเพิ่น ผู้บางคนเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดขายดีดีจ้ะ
och temperaturen steg snabbt
ยายสวยเฮ็ดไว้แต่กิน
över tusen grader
ยามยามอยากก็
Celsius.
ออกมา กิน
Över tid så blev trycket alldeles för stort och reaktor ett exploderade.
เฮ็ดออกมาทีละสองสามอัน เอาออกมาไว้มันสิแห้งเพราะว่าเราเฮ็ดบ่ทันมันสิแห้งแห้งแล้วมันสิเฮ็ดห่อยาก
Evakueringszonen ökar till
สิแข็ง
tjugo kilometer runt Fukushima.
ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดคันเป็นเมียฝรั่งเพิ่นเฮ็ดเป็นหมดซุคนดอกอันนี้นะห่อปอเปี๊ยะนี่เพราะว่าฝรั่งเพิ่นชอบเมียก็ต้องต้องเฮ็ดได้เพิ่นเก่งเพิ่นเก่งหมดซุคนนั่นแหละยายสวยบ่เฮ็ดอันใหญ่เฮ็ดอันน้อยๆกำลังงามๆกินผู้ละอ่าห้าอันห้าอันก็อิ่มแล้วกินอาหารว่างเฮ็ดอาหารว่างฝรั่งเพิ่นมักกินแบบนั้นกินเพิ่นบ่ได้เฮ็ดกินกับข้าวนะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปร้านอาหารเพิ่นก็สิสั่งอันนี้ก่อนสั่งร้านอาหารไทยเนาะคันฝรั่งเพิ่นไปร้านอาหารไทยปุ๊บเพิ่นก็สิสั่งอันนี้กินก่อนกินก่อนอาหารห่อปอเปี๊ยะสองมันสิห่อปอเปี๊ยะสองอันเนาะเพิ่นสิกินก่อนบางเที่ยเพิ่นก็สิกินย่างทอดนั่นทอดกุ้งทอดอิหยังจั่งซี้ล่ะก่อนแต่เพิ่นอยู่ร้านไทยเพิ่นเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดขายเพิ่นสิเฮ็ดก้อนใหญ่ๆเฮ็ดอันใหญ่ๆแต่ก้อนใหญ่ๆส่ำนั้นก็บ่ใช่ถูกถูกเด้อแปดสิบพู้นบ่แปดสิบโครนพู้นบ่เพิ่นเฮ็ดแต่ละเที่ยทุกมื้อนี้โอ๊ยไปไสบ่ได้ก็ได้เฮ็ดกินเองจั่งซี้ล่ะจ้ะเอาจ้ะเท่านี้ก่อนนะสิเฮ็ดเท่านี้ก่อนให้เบิ่งเท่านี้กันจ้ะจ้ะ นี่จ้ะห่อแล้วแล้ว ห่อ กำลังงามพอดีเลย เดี๋ยวจักหน่อยยายสัวสิพาเฮ็ดอันนั้น ตำแจ่ว เอาเท่านี้ก็เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าต่อจ้ะสวัสดีจ้า